โอเคครับผมก็สวัสดีนะมันก็พบกับผมนะครับนะ วันนี้นะครับผมก็นะ จะมาสอนเอาวิธีการตัดต่อคลิปเกม Free Fire ของเราที่เราบันทึกมานะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันดับแรกเนี่ยเราให้มีเนี่ย แอปชื่อว่าแอป CapCut นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะ โอเคนะครับผมมาเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย เราเนี่ย ให้เรากดตรงคำว่าโปรเจกต์ใหม่นะหรือว่ากดตรงรูปบวกนะครับ เรานะ เราเลือกคลิปของเรานะครับเราก็กดตรงคลิปของเราเลย
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้นระบำบัม
อันนี้ผมไปก๊อปจากเขาจาก TikTok มานะครับอันนี้ผมไปก๊อปมานะ ขออนุญาต เจ้าของคลิปนะครับผมก็ไปก๊อปเขามานะ ขออนุญาตด้วยนะครับโอเค จากนั้นกดเพิ่มบวกครับเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยมันก็จะมีรูปลบตรงนี้นะแต่ว่าเราไม่ต้องไปลบมันนะครับนะแล้วก็ นะ ถ้าอยากจะตัดต่อเป็นสติกเกอร์เนี่ยให้เราเนี่ย กดตรงอันนี้ครับสติกเกอร์นะครับนะ เมื่อวานเนี่ยถ้าการตัดต่ออื่นก็มาสอนนะครับก็นะ เนี่ยนะ หรือว่าเนี่ยถ้าเราแบบไม่ถูกใจก็กดตรงนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวนึงนะ ให้เราเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราเลือกได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะครับเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะดูได้นะ เห็นไหม เราจะเอาเล็กแค่ไหนล่ะครับ เนี่ย อันนี้ผมก็ไปก๊อปมาจากไอ้นี่ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ รู้สึกว่ามันมีการผิดพลาดนะครับ โอเคมาปรับใหม่เรียบร้อยนะ นานนานกว่าจะได้นะครับก็นะต้องลบ CapCut ออกก่อนครับต้องสมัครใหม่หมดเลยนะ ก็นะครับผมอันนี้ก็เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ก๊อปมาเหมือนกันนะครับขออนุญาตเจ้าของคลิปนะครับ โอเคครับขอโทษที่ก๊อปนะครับก็ คือว่าผมเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปยังไงแบบมันไม่สวยเหมือนคนอื่นนะครับก็นะ แต่ผมจะเอาแบบว่าสติกเกอร์เหมือนกันนะเนี่ยนะ เนี่ยกดดิ เนี่ยสติกเกอร์มันก็จะหายไป ถ้าเราอยากเพิ่มเนี่ยนะ เหมือนเดิมครับเนี่ยเอาช็อตไหนช็อตแรกๆตรงเนี้ยนะ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ สติกเกอร์เหมือนเดิม เนี่ยนะ เฮ้ยอ๋อ เนี่ยครับ เนี่ยนะเนี่ย เราจะเอาเป็นสติกเกอร์ไหนก็ได้ครับแต่ว่าผมเนี่ยจะเอาเป็นนี้กันเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยให้เอาเป็นผีเห็นเข่านะครับก็นะ เห็นไหม ผมก็ อันนี้เรากดดูได้เลย
แต่เธอบอกชอบคนเต้นระบำบัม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 บาลาลัมบัมบัมบัม
นะครับก็นะ แต่ว่าถ้าเราจะไม่เอาเนี่ยนะ ก็คือไอ้สติกเกอร์พวกนี้มันบันทึกยากนะแต่ว่าเนี่ย
บอกชอบคนเต้นระบำ
เราจะเพิ่มก็ได้นะครับว่าเนี่ยเราจะเพิ่มเนี่ยเอาช็อตตรงแบบว่าใกล้ๆเส้นเหลืองๆครับ กดสติกเกอร์เหมือนเดิมนะ แล้วก็กดบวกนะ เนี่ย ครับ เอาอันอีกอันมารวมกันไหม
แต่มันไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าการเลื่อนไปนี่คือหนู
เนี่ยนะ
แล้วแต่หนูว่าจะเล่น
หรือว่าเราจะเอาเป็นภาพรวมก็ได้นะก็นะ ผมก็ คือเราเนี่ยอาจจะตัดต่อซับซ้อนเกินก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยนะ เราจะแบบว่าเอาสติกเกอร์ตรงไหนครับถ้าเราแบบว่าเนี่ย นะ ก็คือผมไม่ต้องไปวางให้มั่วก็ได้ครับแล้วก็กด เนี่ยนะเนี่ยถ้าเราไม่เอาสติกเกอร์เนี่ยให้เราเนี่ย เบาๆลงก่อนนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย แล้วก็ถ้าเราจะไม่เอาครับให้เรากดตรงนี้ครับ รูปกากบาทนะเพราะว่าเนี่ย เขียนนะเนี่ยแต่ที่ผมจะเอาเนี่ยผมจะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ คือผมขอถามหน่อยนะเนี่ยทุกคนเนี่ยมีสติกเกอร์เนี่ยกันไหม เนี่ยสติกเกอร์ร้องไห้เนี่ย โอเคครับเราจะตัดต่อซับซ้อนกันเลยนะครับก็นะ ก็นะครับ บางคนว่าเนี่ยภาพไอ้แบบเนี้ย เป็นภาพ ID AK มังกรเนี้ยบางคนอยากถามใช่ไหมครับว่าเอามาจากไหน คือผมเอามาจากไอ้เว็บสุ่มนะครับให้เราเนี่ยบันทึกกดบันทึกภาพนะครับ แล้วเราก็โหลดภาพเข้าแกลเลอรี่ได้เลยนะ เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว คุณจะหาแบบอีโมจินะ มีนี่ด้วยครับเนี่ย มีหลายอันนะครับผม คือไม่ต้องกลัวหมดอันนะครับมีหลายอันนะครับผมอยากบอกนะ เนี่ยนะ เนี่ยน้องแพนด้าเนี่ยนะ ดูเนี่ย คือเราจะเอาเล็กแค่ไหนหรือว่าจะเอาใหญ่แค่ไหนก็เลือก ตามใจผู้ชมนะครับเนี่ย มันใหญ่สุดได้แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับก็นะ เนี่ย โอเคครับเอาออกไปครับ โอเคนะครับผมมาเนี่ยนะเนี่ย ดูดิสติกเกอร์ไม่มีสิ้นสุดนะครับ เราเลื่อนก็มีนะครับไม่มีสิ้นสุดแน่นอนครับ นะ เราเลือกเอาเลยนะครับว่าเราจะเอาอันไหนนะ เนี่ยแรกก็จะประมาณนี้ เนี่ยไอ้ตรงที่มือเนี่ยเราก็ เอาเป็นไอ้รูปหัวใจก็ได้ครับเนี่ย นะมันกลับหัวหนึ่งนะครับ ผมก็นะ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนะไม่เอาก่อนแคปมา ไม่รู้จะเอาสติกเกอร์ไหนครับให้ทุกคนเนี่ยเอาไปตัดกันเองก็ได้นะครับก็นะ ทุกคนก็เอาไปตัดต่อกันเองก็ได้ครับเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยคือผมบอกว่านะ แอปอื่นอ่ะผมก็แนะนำนะเพราะว่าเนี่ย แต่ว่า แอปที่ผมแนะนำที่สุดเนี่ยก็คือแอป CapCut นะที่สอนอยู่ตอนนี้ครับผมเนี่ย แนะนำมากครับตอนนี้กำลังมาแรงเลยครับแอป CapCut นะ กำลังมาแรงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว ใครแกล้งผมเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วก็ โอเคครับเดี๋ยวเราดูกัน
ละบัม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 บาลาลัมบัมบัม
นะเนี่ยนะ บางคนว่าเนี่ยที่ตัดมามันหายใช่ไหมใช่ครับมันหายครับ เราต้องบันทึกนะครับก็นะ อันนี้ผมยังไม่บันทึกไง ก็กดเหมือนเดิมแหละนะ
ก็อย่างแรกจะบอกว่าชอบในน้ำเสียงเขานะคะ มีความ
เราก็เลือกเอาว่าจะเอาเล็กแค่ไหนจะเอาใหญ่แค่ไหนเราก็เลือกเอาได้นะครับ
แล้วก็ พลังพูดหนักแน่นอย่างไรลูกผู้ชายเสียงดังฟังชัด
นะ นะ
ไม่มีอะไรนอกจากนี้คือเป็นกำลังใจให้อยากให้
นะ ผม
คงความเป็นน้องแบบนี้ตลอดตลอดตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ เรากดติ๊กถูกด้วยนะครับ
น้องไม่ชอบคนทะเลน
เห็นไหมครับ เวลาเรากดติ๊กถูกเนี่ย ภาพก็จะซ้อนกันอย่างนี้ครับ นะ เห็นไหมครับเนี่ย ครับผมมา เราบันทึกได้ หลายร้อยอันนะครับผมไม่มีสิ้นสุดนะครับเรา
เอ็มเครียด
จะบันทึกเท่าไหร่แล้วก็บันทึกตามใจเราเลยนะครับแค่เราต้องกดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ
เอ็ มประดิษฐ์มากเลยนะเพลง
แค่เราต้องกดติ๊กถูกเฉยๆนะถ้าเราไม่กดเนี่ย
เหมือนกับ
ก็จะไม่ได้
ลายมือ
เป็นที่ภาพที่เราตัดต่อมานะครับ
แล้วก็ สมมติกอไก่เนี่ยก็ไม่ได้เขียนแบบ
ก็นะวันนี้จะอัดนานหน่อยครับแต่ผมก็พยายามจะตัดให้ดูก่อนนะครับ แต่ผมเนี่ยจะพยายามตัดคลิปนะครับ
มันดูบรรจงสวยงาม
เดี๋ยวนะ
อย่างตั้งใจมากอย่างที่บ๊วยไม่ได้สัมผัสมาก่อนในสัปดาห์ผ่านๆมาก่อน
ครับ
ชอบนะ
ฮะเนี่ย
คำต่างๆที่มันออกมาเนี่ยมันมีความเจ็บปวด มันเป็น
นะ
อะไรที่ทำ
แต่คือเนี่ยผมเลือกช็อตนี้นะครับนะ
ประดิษฐ์แล้วเชื่อในอารมณ์
ก็คือช็อตนี้เนี่ยเป็นช็อตที่ผมถูกใจที่สุดนะครับผม
ที่เก่งขึ้นทุกวันถึงแม้มันจะมีจุดบกพร่องแต่จุดบกพร่องนั้นเราตีเป็นอารมณ์ได้
นะ เอาช็อตนี้ดีกว่า นะ
แม่ชอบนะเพลง
ให้เราเนี่ยเอาสติกเกอร์ไหนก็ได้นะ
คือ คำว่า คุณใส่
ถ้าเราอยากได้สติกเกอร์เยอะๆเนี่ยให้เราเนี่ย
ผู้รัก
กดไอ้ตรงนี้ครับเนี่ย
คุณฝ่ายชาย ทั้งจุดถูก
นี่ครับ
แล้วก็ทั้งโกรธ
มันเยอะจัดครับก็นะ ลบออกไปมั้งก็ได้นะครับนะถ้าเอาแบบว่า
ฉะนั้น ร้องเพลงได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่า
แต่ว่าผมขอเอาสติกเกอร์ไอ้ตรงนี้ไป
มีอยู่แต่ว่า
อยู่ตรงหน้า ตัวผู้หญิงตรงนี้ครับโอเคนะ จากนั้นกด
แล้วจริงๆแล้ว
นี่ครับ
ทางผู้ท้าชิงเองเนี่ย เขาก็มีในจุดที่มัน อาจจะขึ้นจมูกเยอะจนเกินไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะลูกมันไม่ได้สมบูรณ์ 100% อย่างนี้ทั้งคู่นั่นแหละ ตอนนี้มันเหมือนกับว่า มันอยู่ที่กรรมการว่า
เนี่ย
จะชอบแบบ ชอบอาหารเหนือหรืออาหารอีสาน
นะ
taste ใคร taste มัน จริงๆสูสีมากบอกใครก็ได้จริงๆ
ก็จริง เหมือนได้นั่งกินอาหารนะจานแรกอร่อยมากเลยนะ พอจานที่สองมาเสิร์ฟอะโอ้โหอันนี้ก็ไม่ บอกเลยบอกว่าพี่คืออ้วนรู้สึกแบบมีความสุขนะเพราะว่ามันรู้สึกว่าหนูร้องเพลงละเอียดขึ้น แม้แต่คำบางคำ
เราเลือกช็อตไหนก็ได้ครับนะ
มันมีอีมีอะ
จะเลือกเป็นช็อตที่แบบว่าเอามือขึ้นมานะ
แม่ ถ่ายทอดมาวันนี้หนูจะรู้ตัวเปล่าไม่รู้นะลูกเสียงบาง
ก็คือเนี่ย
ที่หนูถ่ายทอด
เราเนี่ยสามารถที่จะนะเอาสติกเกอร์อันอื่นๆไปอยู่ที่ตรงมือได้นะก็นะ
มันมีความรู้สึก
แต่ว่าไม่เอาดีกว่านะก็นะ
มันเจ็บปวดจริงๆเชื่อ
สามารถที่จะบันทึกไปได้เลยนะแค่นี้ครับ
ในวันนี้
ก็นะ
ไม่ถึง
โอเคครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับคงไม่มีอะไรมากสำหรับการตัดต่อนะครับก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีเวลามาทำอีกนะครับ